ไอไลน์มันไปคิวไอไลน์มันไปคิวเลเก้าอันนี้เข้าไป
ด้วย ร้อยทำขวด
เข้าไปเพื่อนของ เข้าไปดูอันนี้มันมาจะเก้าแล้วอะ
อืม
ไวเกิน
อืม
มันเล่นสิบทุกวันเลย
อืม เกมละสิบกว่าคิวสิบกว่าคิวก็ขึ้น
นี่เกาะสามอยู่นี่
I got supplies.
ครับผม
มีคนไหมเนี่ยสรุป
ฟาร์มไปหมดแล้วนี่หว่า
ไม่เจอไม่เห็น
สิบกว่าคิวเลย
โอ้ยเปิดกล่องมาแล้ววะเถอะ
ว้าเหลือแต่ขยะ
ไม่ใคร บอสหรือคนอ่ะ
บอท
ในฟีดปะอ๋อนี่ไงฟีดโอ้ไม่เห็นคนว่า
ยังไงโอ้เท่อยู่นะเป็นสีม่วงอ่ะม่วงทองน่ะ
เออ
ไม่ของผมเป็นยังไงวะ
เอ็ม โฟร์ ตัวไหนวะ
ตัวใหม่
โอ้สีม่วงอ่ะโอ้
อ๋อ
สีนินจาวะ
ทำไมอ๋อพูดถึงใส่กับชุดอะใช่ไหม
ครับ
ใช่
ใส่กับชุดแล้วมันสีจะผสมมัน
นี่ผมยังทดสอบ
เหี้ยขึ้นข้างบนเมื่อกี้ผมไม่ได้ขึ้นผมหรอกรีบลง
ผมก็ไม่มีพรมนะพี่เทพเราต้องไปด้วยดิ
อืมบ้าบอ
มีอยู่สองอันเลย
ต้องไปใช้ตายเกิดกัน
ดีเอารถสี่
มีอยู่สองอัน
เออเอากับเพื่อน
เอาไปใช้
เพื่อนนี่สองอัน
ขอหนึ่งครับ
ขายเกมดีกว่า
ไม่ท้ายเกมเราไปเลยเหรอ
เอ้ยมีรถรถมา
เอามีมาเหรอ
โอ้ยแม็กหมด
ลงข้างบน
ลงแล้ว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 โอ้โห
เจ็บเจ็บจัดเลยล่องเม็ดเดียวแหละ มันไม่ปั๊มยานะ
เห็นนะ
โอ้โห
เฮ้ยอะไรตัว
ตัวไกลตัวไกลยิงมา
หลบหลบหลบเพื่อนยิงมัน ลงไปลงไปลงไปบังให้แบกไว้
ลงไปแล้วเอ้ยกระสุนปืนขอกระสุนปืนหน่อยพี่
แตก
แบกไว้แบกไว้แบกไว้ โอเค
เอากระสุนปืนหน่อยพี่เทพเขียวๆอ่ะ
วิ่งบังยังไงนี่เลย เป็นโล่ให้ล่องมาเลยเมื่อกี้แสดหนุ่มดับหมดเลยหลังกู
หลังหักไง
Thank you.
ตอนนั้นมันสร้าง
มาดิเก่ง
เดี๋ยวนู้
เก่งจริงก็มาดิแสด บนเข่าอะโถ
บนเขาครับ
พี่ยังไม่เห็น ต้นไม้มันบัง
โอ้ยตกกันไดนะ
มองไม่เห็นโอ้ยเป็นชุบไปเลยมั้ง
ได้ถอยไปชุบแล้ว
รถไปไหนวะเอาไว้เรามีชีวิตที่สองนี่มา
เอาพรมไปดีกว่า
ลุย ของเขาไม่โต
ผมไปฆ่ามันไป
ถ้าได้นะมีชีวิตที่สองมันชุบได้
ของมันน่าจะฟูอยู่นะ
โอมาอาจจะกลับ
เทพคมมีหรือเปล่า
อ่ะเบอร์สอง
ไม่มีเดี๋ยวพี่เอารถไปพี่เอารถไป
นี่นี่มีโพมงานนึงโอ้
โชยไหมบนเขาเห็นไหม หินสองหินเลยเห็นไหม
เห็นแล้วจอดดีๆเหอะ เห็น จอดดี
เดี๋ยวรถไปแว้นใส่หน้ามัน
ๆผม
บนเข่าใช่ไหม
เฮ้ยเบอร์สองว่ะได้ยิน
อืม
ใช่ครับ
ขับรถด่วนนะ ต้องเอาปืนนี้
หมดยัง
ทับไปสิ
นี่ผมหมดนะผมเติมเลือดนะ
แต่
ได้ได้ไง
มามา
โอ้ยข้างหลังมา ช่วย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 เล่นเพื่อน
เล่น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 เลยชุบเอง
โอ้ยไหนอะลองมานี่มานี่เราไม่มีชีวิต
อยู่ข้างล่างเลยโซ่โอ้ยมันวาร์ปมา
เข้ามาสิครับ
สวยเว้ย
ลองมานี่ โอ้โห
ขอว่าขอความสโมกก่อนตัวนึง
ขวาขวายิงสโมกสโมกเยอะๆเลย
เพื่อนเล่นเลยนะเพื่อนเล่นเลยนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ต้องเล่นคนหนึ่งต้องเล่นคนหนึ่งเล่นคนหนึ่งมาแล้วครับ
พี่เทพ
โอเคโอเค
เอ๊ะ
อ่าเข้า ข้าง
Thank you.
สามเลย
ลองขวามือ
ระวังระวัง หลังก้อนหินนี่
เดี๋ยวตรงนี้
Watch out! Enemies ahead!
มีไฟมีอะไรใส่
ลองล่าง
โอ้ทำไมยิงทะลุมาได้เนี่ย
โอเค
โอ้
อ้าวจะรู้ได้เลยเห
ย
อืม
รอวะ
มาจากไหนเกิดดีนี่
เสียดายอ่ะ
ไม่ลากเพื่อนมันเพื่อนมันเพื่อนมันคานมา mark กันดิ
ใช่ต้องลาเพื่อนมันนะ
อืมเพื่อนมันคานมา mark เมื่อกี้นี่
อุตส่าห์เอาไปปัดเนาะแต่ว่าก็เหมือนเดิมแหละ
ตอนแรกมันเห็นผมแล้วไอ้ตัวนี้ไง
ไม่มีเกิด เรียบลองชุบไหนดีเนาะ
อืมเดี๋ยวดูก่อนนะ
ช่วยกันนะสองคนน่ะ ตรงนี้ไหมปลอดภัยดี
ข้างหน้าต้องเป็น
ไปเลย
ตรงนี้ไม่ได้เหรอในข้างหน้านี่จะตายเหรอ
คุกอะไรมา ข้างหน้าตรงนั้นอันตรายเลย
อ๋อ
อันตรายเลยใกล้ๆ
ตรงฟาร์ม ตรงฟาร์มอันตรายอย่าไปนู่น ไปสั่นนะ
แล้วทำไมมันเกมเป็นอะไรเนี่ยอะไรขึ้นกับพริบกับพริบในหน้าจอเนี่ย เออคนยิงผมรอยังไง บอกให้
บัก
report พี่เทพเอา report พี่เทพทำไม
ไอ้บ้ามันต้องกดอีกอัน ที่กดอันแรกกดอันแรกแล้วกดอีกอัน ถึงจะเห็น
เจรถด้วย
ของที่สะสมหายหมดเลย
ไม่มีรถด้วย
เมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่ได้ ไม่ได้ปาระเบิดทิ้งไว้ตรง warp มันเมื่อกี้เนาะ ปาแต่ smoke
รถดับเหรอวะ ไม่น่าดับอะขึ้นหลังคาก่อน
ด่วนเลยพี่เทพ
<laughs> ไม่ต้องลืม
I'm recalling a teammate.
ต้องดึงคนหนึ่งยิงคนหนึ่งแล้วจังหวะนี้
ดูก่อนมันมีรถ
Thanks.
ใช่ ของไม่มีเลยโอ้โหมันฟาร์มหมดแล้ว
ไม่มีอะไรเลย
เราต้องไปหาฟาร์มนะเนี่ย
แต่เว้นแต่เว้นเว้นนั้นได้ไหม
เข้า เข้าคุกเลยอ่ะ ไม่ถึงคุกอีกโดดทิ่มลงแล้ว
ข้างในมี เอ เค อยู่
เพื่อสกาว
ไปดูคุกก็ได้ปะ
โอ้อูซี่โอ้ยลูกรัก
ไอเราก็เจอของดีซะด้วย
เอเคเอ เค
ทีนี้ก็ว้าไปขยี้มันให้แหลก
ไปไป อ้าวเฮียน้ำมันหมด กูไอ้
<laughs>
โอ้ชีวิต
กูว่าทำไมมันจอดรถทิ้งวะไอ้เฮีย โอ้
นี่ไงมีรถพังอยู่นี่ด้วย
อืม
Watch out!
ตรงนี้มีแต่มอไซค์นะตรงตรงคุก
แสดงว่าเพิ่งยิงกันไปแน่เลย
อนาถาใช่ไหมไอ้เฮีย
ท้อว่ามองไปทางไหนไม่เห็นรถ รู้สึกท้อ
อืม
ชีวิต ในบ้านไม่มีน้ำมันเลยเหรอ
มีน้ำมันนะ
เอ้ยขับมาลองถอยกลับมาดิ
ครับ
โอ้โหมันมีรถแล้วนะตอนนี้ แต่ข้างหน้ามีไหมล่ะ
เข็นมาพากันเข็นมาก่อน
เดี๋ยวมอไซค์ไปไปเติมมัน
เรื่องมันแล้วเอาทิ้งเรา
เอาไปเรียกมารับผมไปเติมน้ำมัน
บัก
เอา หายไป
รถอยู่ไหน อยู่ตามศพ
ตรงนั้นข้างหน้าก็มีรถไม่มีใครเห็นหรอ
Marked a location.
อ๋อได้ได้ขึ้นมาจึงหนึ่งวะ
เซเว่นไหม ห้าเบอร์สี่อ่ะ
เดี๋ยวต้องรับเบอร์สี่ก่อน รับเพื่อนก่อนนะ โอ้ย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 
ทางดีมีมึงก็ไปไปอาจารย์กู
ไข่ลงหำเราแบบนี้
เข้าวงอะไรไม่ต้องไปแล้วเว้น
ออกได้ไหมฝั่งนู้น มาเพื่อน
อันนี้ใครขับรถมาเปลี่ยน
Watch out!
ไม่รู้
ไม่ใช่เห็นแล้วเหรอไม่รู้
เท่เรายังเท่
เริ่ม
ก็ทาง
เฮ้ยมี
ที่ละ
นั้นใครจะมาล่ะเราลงด้วยกัน
คนนั่งอยู่ในรถด้วย
เอาสม
I need a weapon.
อ่านั่งอยู่
จะโชคดีกันนะนะ
เขาเพิ่งคานเมื่อกี้เขาลงจากรถไม่ได้หรือเปล่าวะ
เก็บของนะ ด้วย
เขาลงจากรถไม่ได้แน่เลย
เหี้ยโคตรซวยเลยมึง
นั่งอะไรตรงรถ รถมันกับรถเราใครน้ำมันเยอะกว่ากัน
ไม่แต่เขาลงแต่เขาลงมาน่ะเขาก็คานนะ
อ๋อรถ
โอ้โห
เขาเขาก็
น้ำมันมันหมด น่าจะหลุด
ไม่มันมันคานอยู่มันน่าจะหลุด
เขาคานอยู่เขาน่าจะลงรถไม่ได้น่าจะบัก
ใช่
อ๋อ
หรือเปล่า
คานอยู่เมื่อกี้
น้ำมันหมดชีวิตจบ
เฮ้ยทุกคนเราต้องดูน้ำมันด้วยนะ เข้าไม่ได้เหรอ
โอ้ย
จอดซะอย่างนี้
มีตังบาทนึงอะทุเรศมาก
Marked a location.
ดีพี่ไม่มีเลย
โอ้เปิดเอ็ดใครเก็บไปเมื่อกี้นี่
โอ้ยจนที่ผา
ตามมีห้าบาทซื้อเลยดี
ห้าบาท เอ็นเอ ขบไกลอีก
ซื้อยาได้อยู่
Marked a location.
เอ้ยซื้อยาได้เหรอต้องซื้อยาวะไม่ซื้อไม่ได้
ซื้อไปเรียบร้อยแล้ว
ไม่ต้องก้อนเดียวอีก
เข้าวง
มีรถมามีรถมา
อ่าเบอร์สองครับ
อะไร
เทียบ เอาทุกคนไม่รอรถผมอ่ะ เออก็หนาตั้งเว้ย น้ำมันครับทุกคนน้ำมันครับ
แต่ถังน้ำมัน
บ้านนั้นเขาเอารถไปหรือยัง ยืมบักกี้พิเทพนะ
โอ้เราจะไปหาเล่นได้หรือยังอะ
ว่าไงไอ้ดอก
<laughs> เหงาจังวะ ไปไป
ไอ้ดอกน่าจะมีของอยู่
หก มันก็เก็บรถไปแล้วทุกคน ขึ้นรถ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 
เบื่อน้ำมันหมด
ระดับเก็บไว้เหรอ
ไม่รู้
ไอ้ดอกไม่รู้เก็บหรือยัง
โตต้องเอารถคันนี้ไปแล้วโตต้องรถแล้ว
ลองเก็บดูลองเก็บดู
อยากได้กรอบจัง
ยัง ยังยังยัง
ในรถสี่
อ๋อเก็บไปแล้วเนี่ยทิ้งปืน
ขอเคาะหน่อย
ปืนเต็มเลยเก็บไปแล้วเหรอ
มีของอะไรวะ
ไปฟาร์มเถอะ
ดูดิมันมีอะไรเหลือ
มีกระเป๋า
เนี่ยเปลี่ยนกอซ่ามาแล้ว
มีกระเป๋าเหลือนะเพื่อนบอก
ลองเก็บไปเลย
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
มีเกาะมาเหลือไหมเนี่ยสักหน่อยเถอะเออ
คันนู้นเหรอ
ขวดที่ใส่อยู่อ่ะ
เอาใครขับโชคขับรถ
จัดมา
ไง
อะไรดีอะ
ถูกแล้ว
ไอ้ดอกไอ้ดอก
อืม
บ้านนี้เหรอ
มีศพ
มีตัวมีตัวบ้านฝั่งตรงข้าม
เล่นบ้านนี้ก่อนเล่นบ้านนี้ก่อน
Attack the mark.
มองเป็นรถเป็นรถ
เก็บรถเก็บรถ
รถคันนี้จะไปอยู่
ไม่คันนี้คันนั้นมันช้า
อะไรเขายิงกันเลยโซ่ ยืนหลังบ้านหน่อยใช่ไหม
เห็นแล้วก็ไม่มาขึ้นรถเราเนี่ยรอไปอยู่
โอ้โห ขับดิขับ ก็ไม่ขับมาหน่อยไม่ใช่วิ่งมาหาหน่ะเม
ก็คันนี้ไม่มา ใกล้เอง
สองสองคนน่ะเม
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวกูกลับเอง
แต่ยังไม่ได้ขึ้นเลย
มาแล้ว
อย่างวะ
เพื่อนโดนยิงเพื่อนเติมยาก่อนนะ
เมาเหรอหรืออะไร
ก็ไม่ขับเข้ามาดิเมื่อกี้นี่
ไม่ก็วิ่งมามันก็ไม่เป็นไรมันยังไม่เห็นนะ
อะไรวะเป็นอะไร อะไร
เจออะไรมีคนยิงมันแล้วนี่
โอ้โหโคตรแม่นนะ
อืม
นี่ไงเห็นไหม
อืมตก เพื่อนโอ้โหเพื่อนไป
เกาะหนึ่ง เอ ดับเบิลยู ยิงล่วงเลย
ไม่ได้ยิงโดนนะ
โดนเกาะครับ
เฮ้ยข่าวนี้มีข้างหลังเรามี
Thank you. Watch out!
เข้าบ้านบ้านเข้าบ้านเดี๋ยว
เรารถขับออกมาทางนี้ได้ไหมทางนี้ได้
ต้องไปเอารถ
เราไปตรงนู้นได้ไหม
Watch out!
ที่ต้องยัดกันรถคันเดิมเรายังไปได้ไม่น่าเปลี่ยนรถ มันรถขึ้นไม่ได้เลย
มีรถไปที่มัน
อยู่ทุกที่เลยว่ะไอ้เหี้ย ได้ยินเสียงโพมด้วย
Help!
อ้าว
โอ้โหเต็มหลังเราเลย
บนเข่ามา ก็บอกแล้วว่าบนเข่ามา จ๋า
ปาควันให้ปาควันให้ละ
Attack the mark!
ปาควันให้ละ
ไม่มีอะไรให้เลยอ่ะ ไม่ขับคงมาแล้วค่ะ
มาให้มันมาไม่ต้องไปไหนแล้วแต่เล่นก็เล่นตรงนี้นะ เอามันตายกัน
อ่ะสู้ไม่ได้ อยู่นั่นแหละเพื่อนได้ไปชุบอยู่ในควันปาควันมา
ชุบอยู่ไม่ใช่โซ่ชุบอยู่
วงมาวงวงมาแล้วครับไม่
ไม่ผมไม่ได้ชู
ไม่ไม่มีใครช่วย
อ้าว อ้าว
ใช่ว่าเพื่อนชู
โอ้ยิงให้อยู่ตัวนี้
ก็ชุบโทษเลยเออโอเคโอเค
โอ้ไม่ทันแน่เลย
ไม่ทันปล่อยเลยเพื่อน
วิ่งเลยเพื่อนวิ่งเลย
วงบีบโซเต็มยา
โอ้อยู่ข้างหน้าวิ่งเลย
Thank you.
ขึ้นรถ ขึ้นรถแล้วพันยาไป
Help!
ไม่ทัน ไม่ทันพี่ไม่ทัน ต้องแบกผมขึ้นรถ
มาเธอ
แบบ แบกผมขึ้นรถ
แล้วทำไงวะ
ขับรถ
มีโพมมีโพมมา
ยัดยัดใส่รถ ขับรถทีนี้เข้าวงไป
ใช่ผมผมประมาณนั้น
มีโพมลงข้างหน้าด้วยชิบเป๋ง
เข้าในวาร์ปเพื่อนไปก็ได้พี่ โอ้โหรถ
เพื่อนรับมีมาเปล่า
เยียดรถโคตรไว
Enemies ahead!
เรียกดูหน่อยดิ
เดี๋ยวนะ
โอ้โหคูณสี่กับสกาทุเรศมาก
เล่นโคตรยากเลย
ทุลักทุเลมาก
โอ้ย
ตัวว่าหมดแล้วบ่โอ้มีตัวว่าของด้วยนะ
ไม่มีอะไรเลย มันมามาน้อง
ตัว อีกตัวนึงอีกตัวนึงน็อกอยู่ตรงมันน็อกด้วยน่ะ
เข้าเข้าไปในบ้านเข้าไปในบ้าน ฝั่งโกดังก็มี
ในบ้านมีตัวนะ
ชุดพังมันน็อก
ในบ้านมีโอ้ยอยู่เฉยสมาธิก็สูดแล้วเนี่ย
โกดังโกดังก็มีอ๋อมันอยู่หลัง
หลังเข้าโส
โดนทิมอีก
ตอนนี้หมด
สวยเพื่อน
เออมันเอารถสวยมาว่ะ
มีที่นั่นแหละ
ในบ้านเหรอ
ใช่
ใช่
ก็ชุดพังไงที่มันน็อกอยู่นอกรั้วกำแพงอ่ะ
แวะเก็บของก่อนจ้าสวยเพื่อน
เฮ้ยสัตว์ลงยิงมาดิ
เหลือสองตัว
มันยิง
ทุลักทุเลไม่น่ากินไก่บอกเลยจะกินไก่จริงเหรอ
มันอยู่ฝั่งนู้นนะยิงมา ตรงเนี้ย
Enemies ahead!
กิมยิงไง
อืมใช่ใช่แป๊บนึงแป๊บนึงเด้อ
โอ๊ยโอ๊ยฝั่งนี้
ใช้ระบบใช้ระบบปั๊มยาก่อนโอ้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 ใครยิงใครยิง
ฝั่งโน้น
ไม่มียาแล้วแกยาเหมาะ
เก็บศพเลยเพื่อน
เก็บศพนู้นเลย
หมวกสามเต็มนะศพนั้นอะเนี่ยศพนี้หมวกสามเต็ม
Watch out!
อย่าแม่งไม่มีเลยสัตว์เอ้ย
มีร้านขายยาอยู่มีเงินไหมล่ะ
อืม
จะเทียบยานี่อยู่นี่โอ้โหเอาไป
ตังตังไม่มีอันเดียวแหละ
นี่มาเอายาอยู่นี่
อืมเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเคได้ยาแล้ว
ขี่ผมหาแม่ง
หมอนี่อยู่ข้างใน
มีผมด้วยเหรอ
มี
ไปเพื่อนอยู่แถวนี้แหละงู
ผมขับผมหาคนหนึ่งให้มันยิงเปิดจุดก็ได้ผมยิงยากเหรอ
วงหอคอยเปล่าวะ
เอ้ยนี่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 โถเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้
Watch out! Help!
อ้าว
เฮ้ยอ้าวยิงกูได้ไงอ่ะ
เนาะ
เดี๋ยวดิ
เจ็บตรงไหนวะ
นั่นแน่เนินที่ mark เลยนาโสอ่ะเห็นป่ะ
เฮ้ยมันจะบินขึ้นสูงเหรอ
อยู่ด้วยควันอยู่ในควันไว้ไปชุบ
นี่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 
สองตัวด้วย
Watch out! Watch out!
ใช่ไหม
โอ้ยมาเยอะจัง
สูงระเบิดเข้าไปเยอะๆระเบิดเข้าไปเยอะ
นั่นแหละแถวนั้นแหละบริเวณนั้นแหละ
รอแป๊บ
ๆเก็บด้วยไหน
แนวแนวเออต้องบอกว่าแนวเราแป๊บ
เด็ก
Thank you.
เป็นชุบกันนะโส
Help!
ไม่ได้โสต้องอีกกระบอกหนึ่งยิง
โอ้ย
คนละตี้กันนี่วะตายเลยอะ
เหลือตรงไหนเหลือตัวยิงโถฮะ
โอเค
ยิงโสตายแล้ว
แล้วตอนนี้อยู่ไหนวะ เร็ว
แปลกใจขี่ผมเสียงยิงได้ที่
ตอนนี้เจอแล้วเจออยู่นู่นเลยเพื่อน
ยังไงเพื่อน
เห็นผมอยู่
Enemies ahead!
ก็จะยิงเลย
อย่างวะ
ป๊อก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 
กระโดดเหรอ
มันบั๊กเหรอ
กระโดดมันกระโดด
เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนมันอ่ะ
กระโดดแง่มาให้ เอา ไม่ไม่ไม่ให้ไปเจอมัน
Awesome. Victory belongs to us.
วิ่งวิ่งไปไม่ทัน
เพื่อนนะ ไฟเตอร์เดมอน